สวัสดีค่ะน้องปอน
สวัสดีจ้า
กอง We are นี้ร้อนไหมคะ
ร้อนมากๆครับ เป็นเพราะผม so hot สหายเป็นเพราะผม so hot สหาย
โอเค ฮอตจังเลย
ขอบคุณครับ แค่รถกันนะ
ไม่ดีใจหรอที่พี่มาเนี่ย
วันที่สามแล้ว <laughs> วันหกโมงเช้าวันที่สามติดกันแล้วเอาปอมาแทนมามันมาสิบโมงทุกวันเลยเนี่ยสิบโมงสิบเอ็ดโมงทุกวันเลย
นี่ไงใกล้จะออนแล้วไง เดี๋ยวน้องกลับกี่โมงคะวันนี้
สี่ทุ่มทุกวันครับ
เต็มเลยเหรอเต็มเต็มคิวเลยเหรอ
เต็มคิวทุกคิว จริงๆไอ้ปอเล่นคู่กูจริงปะเนี่ย มาน้อยกว่าวินนี่อีก
ไม่ไว้ใจเลยเหรอ ไปปากซอยเท่าไหร่คะ
ไปปากซอย พันหนึ่งครับ เขาเรียกว่าการซ้อนจักรยานแบบ exclusive
โอเคได้กอดด้วยเนาะ
ไม่กอดด้วยไง
โอเค
ต้องคิดแพงหน่อย
โอเคแค่กอดแค่บางคน
สนใจขึ้นไหมฮะ
บอกใครคะ
บอกคนถือกล้องครับ
อ๋อ คนดูด้วยค่ะมีคนดู Live House อยู่ค่ะ
ตอนนี้เลย
ใช่
ตอนนี้ไลฟ์อยู่
ไม่ใช่
อ๋อแซวแซวแซว
คนดูเขาไลฟ์เผื่อแบบอยากจะซ้อนจักรยานคันนี้
ขึ้นมาสิจ้ะ ขึ้นมาสิจ้ะ
อย่ามาทำเสียง แบบนี้ เนี่ยเขาบอกว่า
ว่า
จิตเป็นนายกายเป็นบ่าว
จ้ะ
อากาศเนี่ยมันไม่ร้อนหรอกถ้าใจเราไม่ร้อน
โอ้งั้นใจผมน่าจะอยู่ในนรกแล้วเนี่ย
แล้วตอนนี้หน้าภูวินน่ะก็คือ ไปแล้วเหมือนแบบไม่มีวิญญาณ
เขาเรียกว่าตั้งแต่หกโมงเช้าสามวันติดเลยในคนนี้
กายหยาบออกตอนนี้เหลือแต่กายหยาบแล้วเขาบอกว่าจะออนแล้วใช่ไหมคะ
ก็เร็วๆนี้นะครับ
ลุ้นกันนะว่า
ก็ลุ้นกันดีกว่าว่ามัน
ต้องเราต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ
แน่นอน
อยู่ด้วยกันอีกนิดนึง
แน่นอนจ้ะ
ได้หรือเปล่า
ได้ไหม
ได้หรือเปล่า ได้หรือเปล่า
ร้องเพลงเพราะจังเลยค่ะ
อ้าวคุณเอฟฟี่สวัสดีครับมาตั้งแต่เมื่อไหร่นี้
มาตั้งแต่ที่น้องฮัมเพลงเมื่อตะกี้เลยค่ะ
อ้าวเหรออุ้ยแต่งตัวสวยจังเลยตัวสวยทุกวัน
ไม่แล้วมาแอบฮัมเพลงมีความสุขอะไรอยู่ตรงนี้เงียบๆคนเดียว
อุ้ยแต่มีความสุขแต่ว่าเพิ่งเล่นซินดราม่าไปนะ
ที่มันนั่งฮัมเพลงอะไรร้อนๆตรงนี้คนเดียว
นี่ไงมารอเข้าห้องน้ำ
อ๋อ
ใช่แล้ว แล้วนี่มานานหรือยัง
มาได้สักพักแล้วจนจะกลับ
สวยทุกวันก็สวยทุกวันเลยนะ
จริง อันนี้คือสวยมาก สวยงง
อันนี้อ้อนวันไหนนะอังคารหรือพฤหัส
on วันวันพฤหัส
เทปใครเนี่ยนะ
พี่คริสพี่คริส
พี่คริสเอาพี่คริสสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่คริส
มีใครเป็นแขกรับเชิญอ่ะ
ไม่แล้วน้องมานั่งทำไม
นี่ไงแขกรับเชิญ
เจ็บเมื่อไรก็โทรมานะโทรมา
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับปูน
ครับสวัสดีเอ้ย
ไม่แล้วทำไมมาอยู่ทำไมกันร้อนๆกันตรงนี้ เนี่ยป้ายเขาก็มีเขียน
ปิด
แหกตาตาดูต้องปิดนะอ่ะงั้นปิดประตูแล้วไปแล้วบ๊ายบาย
นานยัง นานยังคะ
ทศวรรษหนึ่ง อีกนิดนึงเนี่ยต้นไม้ขึ้นหัว แล้วหน้านิ่งๆไม่มีไม่มีขยับนอนนิ่งอย่างนี้ตลอด
เอ็นดูเขานะคะ วัยกำลังโตวัยกำลังกินกำลังนอนไง
ใช่ไม่ไม่แม่งกินนอนอย่างเดียวไว้ แต่ไม่กวนเขาละ
ตื่นแล้วเหรอคะ
ไม่ได้หลับครับ
อันนั้นคือกระพริบตาใช่ไหมอ๋อมันกระพริบตาแบบด้วยความเร็วใช่ไหมคะ มันเลยทำให้แบบดูคล้ายจะหลับ
ไม่ใช่เขาเรียกว่าอ่าเราทำงานเราใช้ความคิดเราใช้นู่นใช้นี่
บทต้องจำเยอะ
ใช่เราก็ต้องพักผ่อน
โอเค
ด้วย
โอเคค่ะเราขึ้นต้องยาวๆอีกใช่ไหม โอเคโอเคไม่ได้นอนไม่ได้นอน
ไม่ได้นอน
ไม่ได้นอน
อ๋อมึงอยู่ตรงนี้ตลอดเลยเหรอ หรือว่าไปถ่ายเนี่ย
ไม่นะ แล้วทำอะไรผิดมาหรือเปล่าเมื่อวาน
รู้แล้วหรอ
สารภาพมาเลยเขารู้
ให้พูดเองให้พูดเอง
เซฟปูนมิดเซฟปูนมิด ก็ นิดหน่อยนะผมรับผิดไปแล้วด้วย
เออ
ไม่มี
เมื่อวานได้ข่าว
จริงหรือเปล่า
เมื่อวานได้ข่าวว่า เออคุณไปจูบคนคนหนึ่ง
อุ้ย
จนเขา หัวใจแทบวาย
เอางี้นะปากผมอะบวม
แล้วสุดแล้วทำอะไรผิดมา
ทำอะไรผิดมา
น้องทำอะไรผิดมาเมื่อวานอ่ะให้พูด
ไม่ได้ทำนะ
เขาจะมีความเลิกลากนะฮะนิดนึง
ใช่โลกใครทักอะไรก็
ต่อให้เขาต่อให้เขาไม่ทำอะไรผิด ทุกคนก็จะคิดว่าเขาทำผิดเพราะหน้าเขาเลิกลาก
อ่าไม่ผิดก็ไม่ผิด
ข้ามไหนอะ
เปเปอร์ตูปูนทำอะไรผิดมา
เออไอ้ปูนทำอะไรผิดมาเนี่ย
ไอ้มาร์คใช่ไหม
ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ
ทำไมเปเปอร์
ก็ปูนเขาว่าเขาทำอะไรก็ไม่รู้แล้วเขาก็ไม่รู้ตัวพี่
เออนั่นน่ะสิ
พี่เปอร์ก็เป็นเด็กคนเหรอเนี่ย
บ้าก็ปูนไอ้ปูนมันผิดจริงใช่ไหมพี่มีคนมาฟ้อง
ใช่ ใช่
เออ
เดี๋ยวต้องไปหาแบบพยานหลักฐานเพิ่มละ
ทำอะไรผิดก็ยอมรับ
ทำอะไรผิดอ่ะ
ขอโทษถ้าทำอะไรผิดอ่ะแต่ผมทำอะไรอ่ะ
เดี๋ยวพี่จะไปหาพยานมาเพิ่ม
รู้ป่ะเมื่อวานพี่เปเปอร์เพิ่งเจอกันไม่กี่ครั้งแล้วก็ไอ้มาร์คให้มาถามผมก็
ว่า
ทำอะไรผิดมา
ไอ้มาร์คไม่ได้มาถามคือมึงผิดจริงๆไม่ใช่ไม่ใช่ไม่มีไม่มี
เมื่อกี้พี่เปเปอร์เพิ่งพูดเองตอนกล้อง ลองสาบานต่อหน้าฟ้า
ไม่เจอไม่เคยเจอไม่เคย
แม่ฝนตกนะคืนนี้
ตกไปแล้วด้วย กลางวันเมื่อตอนกลางวันตกไปแล้ว
คืนนี้จะได้ถ่ายกันเยอะๆได้ปิดกล้องไว
โอเคเดี๋ยวจะไปถามพยานเพิ่ม
ๆคนไหนพยานคนไหน
เดี๋ยวมันมี
ลองระบุชื่อมาก่อน
อักษรย่อมอมา
มาร์ค
มอนหรือเปล่าอาจจะชื่อปอมอน
บอปอนปูปิน
มู
ปิน
มูมินมูมิน
ปอปลาแล้วปอน
หรือพี่เรียกเก่งดี
หล่อจังเลย กินกันไม่ลงเลยเนี่ย
เอาจริงนะหล่อกันยังไม่ลงเลย
ใช่
มีเอาจริงมีมีคำอื่นไหม
มีมีมีคำว่าอะไรเหรอ
คือตั้งแต่เกิดมาเนี่ยฟังคำนี้มาแบบนับไม่ถ้วนแล้ว
นี่ก็คือไปเวขิงเวแบบเวแบบตัวเองเก่งแล้วอะไรเงี้ย
คือแบบว่าคือไม่รู้มีคำอื่นไหมอ่ะ
คำว่าหล่อหรอ
คือมันได้ยินบ่อยไงคือเออเกิดมาก็มีแต่คนชมอย่างเงี้ยมันเหนื่อยนะ
มีมีคนมี
เทพบุตรนี่ก็บ่อยมีคำอื่นอีกไหม
โอ้มีคนเคยพูดว่าหลงตัวเอง คำนี้ยังจะไม่เคยเจอนะ
อันนี้บ่อยกว่าคำว่าหล่ออีก
มี
อ๋อสวัสดีอย่างเป็นทางการค่ะน้องทีน้องเปปเปอร์
สวัสดีครับ
โอเคกับแก้มข้างบนในฉากเนี่ยได้กินบ้างหรือเปล่า
ไม่ได้กินครับแต่มีคนนึงกินอยู่
ใครคะใครคะใครคะอุ้ยอุ้ยข่าวอ่อนเหรอ อย่าหลุดนะอย่าหลุดนะ
ไอ้นี่ไงคนกิน
รักเพื่อนรักเพื่อนรักเพื่อน
เออได้แอบชิมชิมบ้างไหมกับกับบนบนโต๊ะน่ะ
หมูมีเดียมแรเลยให้ชิมเหรอพี่
จะกินปุ๊บหูดับนะ
ดับดีรออะไรเลยอ่ะหมูมีเดียมแร
หมูหมูมีเดียมแรไม่ได้เนอะ
หมูมีเดียมแรแล้วจะท้องเสียหนักเลย
อยากกินหน่อยเปล่า
ไม่เป็นไร
กินไปแล้วนี่เมื่อกี้แอบเห็นมุกมิบมาหนึ่งชิ้น
กินหมูเรียกซี่โครงหมูทอด
อ๋อโอเค ปัญหาการถ่ายทำตอนคืนนี้คือแบบคืออะไรคะ
ง่วงครับผมเราได้ energy จากแฟนคลับทุกคนเนี่ยเราจะเปิดใช่ไหมที
ได้แล้ว
แล้ววันนี้เจอบุ้งยัง
ทำไมอะทำไมคะเปเปอร์
บุ้งเป็นเพื่อนรักของไอทีครับ
บุ้งนี่คือสัตว์หรือชื่อคน
คือสัตว์
บุ้งคือสัตว์
จริงเหรอยังไงเล่าให้ฟังหน่อยไปเจอยังไง
คือตอนไปเชียงใหม่อ่ะเหมือนซีนอะไรสักอย่างนั่งอยู่ใต้ต้นไม้แล้วบุ้งมันก็ตกใส่ผม
หรอตกใส่คนเดียวเลยเหรอคะ
ใช่แล้วมันก็ไต่ทั้งคอแล้วคอก็แดงทั้งคอเลย
คันปะ
คันมาก
หลังจากวันนั้น
หลังจากวันนั้นก็คือ
ก็เลยโดนบุ้งมาตลอด
จริงเหรอ
ไม่ไม่มันแซวเฉย
ดึกแล้วก็ยังหล่อเหมือนเดิม
เอาความจริงมาพูดทำไมเอ๊ะหยอกหยอก
ได้ข่าวว่าหมูอ่ะ เป็นหมูแบบ medium rare หรอ
ครับ โอเคหน้าผมไหมจ๊ะ
น่าจะใช่ดูจากดูจากสภาพแล้วน่าจะใช่ครับ
ซึ่งเมื่อกี้ปอนกินไปแล้ว ตอนนี้ก็
หูดับเรียบร้อย
หูดับเป็นแล้วอันที่เรียบร้อยปอน ปอน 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 เมื่อกี้กินหมูไปสองชิ้น
โอเค
ตอนนี้ดับไปสองข้าง
ได้ข่าวว่าใกล้จะออกอากาศแล้วเหรอคะ
ถูกต้องครับผม แต่ว่าไม่บอกหรอกนะว่าใกล้แค่ไหน ไม่บอกหรอกว่าวันไหน
ครั้งที่แล้วเป็นแบบครั้งแล้วเป็นการแบบหลอก
อ่ะแล้วเราหยอก
หยอกหยอก
แต่รอบนี้ไม่หยอกแล้วใกล้จริงๆครับผมอ่ะไม่ไม่เกินไม่เกินเดือนหรอกมั้ง
เอ้ย จะได้เห็นความสนุกของทั้ง สิบสอง คน
ใช่ครับผมอาทิตย์หน้าจะมีอะไรอัปเดตมาก็ได้นะ
เออ
ใกล้ออนมากๆแล้ว ครับผมก็ฝาก We are คือเรารักกันด้วยนะครับผมว่าตอนนี้ก็ทุกคนทำงานอย่างหนักหน่วงนะครับผมเนี่ยอาทิตย์เนี้ยถ่ายสี่วันเลยนะ จันทร์อังคารพุธศุกร์ใช่เสาร์อาทิตย์พัก แล้วก็จันทร์อังคารพุธถ่ายใหม่ต่อใช่ครับผมก็ทุกคนก็สู้มากๆนะครับ
ฝากเป็นกำลังใจทุกคนด้วยนะคะ
ใช่ครับผมพวกเราเต็มที่ก็ฝากเป็นกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ